จงเต็มใจทนต่อการดูถูกดูหมิ่น ภาวนาเพื่อศัตรูของตน และยอมรับการเบียดเบียนเล็กๆ น้อยๆ ยกถวายการพลีกรรมนี้ ถวายแด่พระเจ้าอยู่เสมอ เพื่อร่วมส่วนในการทรมาน การถูกตรึงกางเขน การถวายบูชาของพระคริสตเจ้า และทำให้ตนเองเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อสมควรได้รับเกียรติยิ่งใหญ่ และพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ของพระเจ้า อันได้แก่การตายบนไม้กางเขน โดยเงื้อมมือของเพชฌฆาต เพื่อป้องกันข่าวดีของพระวรสารของพระองค์ เพื่อความรอดของผู้อื่น และด้วยความรักอันบริสุทธิ์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะความรักต่อพระเยซูคริสต์เจ้า เราจะต้องยอมทนความหิว ความกระหาย และความเหนื่อยยากต่างๆ ยอมรับความเกลียดชัง การทำให้เสียชื่อเสียง และการต่อต้านจากวิธีการมากมาย ที่บรรดาผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทำการประกาศข่าวดีแห่งพระวรสาร ในจิตรลมแห่งไม้กางเขน เมื่อบุคคลนอบน้อมเชื่อฟังต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว จะไม่มีความตายใดที่มีค่าและศักดิ์สิทธิ์มากกว่าการตายด้วยการถูกประหารชีวิต ความหิวได้รับการทรมานอย่างสาหัส ความเจ็บป่วย หรือการถูกวางยาพิษเพื่อพระเป็นเจ้าของตน ความตายเช่นนี้เต็มเปี่ยมด้วยพระหรรษทานที่แสนมหัศจรรย์ เพราะสิ่งทั้งหมดนี้มีคุณค่าแห่งไม้กางเขน